มามากันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะเรียกว่าต้องอวยพรให้เพราะว่าเป็นการอวยพรวันเกิดย้อนหลังค่ะ
ครับ อ่า
ให้หนุ่มนัทอติรุจนั่นเองนะคะ ซึ่งในกองละครสิงห์สั่งป่า ก็มีพ่วงกับค่ะ เพื่อนนักแสดงแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์เฮส พิ้งค์พลอยทำเซอร์ไพรส์ยกเค้กวันเกิดนะคะ จากช่อง เจ็ดHD แล้วก็เค้กจากกองสิงห์ส่งป่า สิงห์สั่งป่านะคะ แล้วก็อีกก้อนเป็นเค้กจากค่ายโพลีพลัสนะคะ
โอ้โหเยอะไปหมดดู
ผู้ผลิตละครคู่แค้นแสนรัก เรียกว่าน่ารักจริง
เออ
ๆนะคะ ที่นัทเองเขาก็ร่วมแสดงก็ส่งเค้กมาร่วมอวยพรวันเกิดด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศเจ้าตัวยิ้มปลื้มเอามาก ๆ เลยค่ะ
เออวันนั้นเห็นอยู่ใน คลิปของน้องมุกดานะที่เขาไปรอดูกันก็มีคุณไม้ภัทรเดชอันนั้นน่าจะจากคู่แค้นแสนรัก
น่ารัก ใช่ค่ะอ่ะ สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังด้วยก็แล้วกัน